นะเอาทำไมอ่ะ เขาเหนื่อยแล้วนะตอนร้องตั้งสองเพลงมันเหนื่อยนะ จริงๆแล้วผมว่าการร้องเพลงเนี่ยมันไม่เหนื่อยหรอกนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เหนื่อยจริงๆก็คือเรื่องของการที่เราจะต้อง ทำใจให้ตรงกับในเพลง มันช่างตื่นเต้นเสียวซ่านอะไรขนาดนั้นนะครับคิดอะไรกันอยู่ครับนะฮะอ่ะนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในงานของ ของอะไรฮะ Head and Shoulder นะครับผมมีใครที่เคยใช้ Head and Shoulder ไหมครับ ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง สวยเลย <laughs> ไอ้อย่างนี้คืออะไรครับ ผมสั้นๆก็ยังอุตส่าห์จะพยายามนะฮะอ่ะนะครับก็ต้องบอกว่าอ่ายินดีนะครับที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Head and Shoulder นะครับเพราะว่ารุจเองจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ใช้ Head and Shoulder อยู่แล้วประจำนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เวลาที่เรามีปัญหานะครับเรื่องของรังแคนะครับมันก็สามารถช่วยได้นะครับถึงแม้ว่า หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่ามันเป็นแชมพูที่สระผมเพื่อ ขจัดรังแคเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีความดีอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้ผมหอม นะแล้วก็นุ่มสลวยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่แพ้กับแชมพูชนิดอื่นๆเหมือนกันที่เป็นแชมพูที่ไม่ได้รักษารังแคอย่างเดียวนะครับผมนะฮะ จริงๆแล้ววันนี้มีใครหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยน่าจะได้ไปใช้แล้วนะครับอย่าลืมลองใช้นะ นะครับนะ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 จ้ะเยี่ยมมากนะครับใช้แล้วจะได้มาแชร์กันนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะแฟนคลับแอมครับ ทำอะไรกันอยู่แล้วฮะ อ๋อหลับแล้วเหรอ ฮะหลับ สามคนข้างหลังครับที่ถือป้ายอยู่เหนื่อยเหนื่อยไหมฮะ ป้ายใหญ่เนอะ นะฮะพี่รุธแสบตามากเลยครับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่อยากให้พี่รุธแสบตาต้องช่วยพี่รุธร้องโอเคไหม ทำไมแฟนคลับแอมเขาดูหน้าตาเด็กๆทำไมแฟนคลับพี่รุธ ก็ยังเด็กอยู่นะครับอ่ะนะฮะผมมีหนึ่งเพลงจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเพลงใหม่เท่าไหร่นะครับที่เราจะร้องก็ร้องเพลงตัวเองไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เคยฟังเหรอ สุดยอดมาก ให้อภัยสักหน ช่วยอดทนอีกทีได้ไหม ไม่มีเธอก็ไม่มีใครในชีวิตนี้ พูดให้เธอต้องช้ำ ทุกๆคำก็เจ็บทุกที แต่หัวใจมันกลับไม่รักดีไม่เคยแก้ไข ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจก็บางสวนทาง ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที ใครร้องหน้าตาดีหน้าตาดีนะครับไออุ่นในมือเธอคำปลอบโยนจากในแววตา คือช่วงเวลาที่แสนมีค่าในชีวิตฉัน ต้องตอบแทนยังไง ต้องขอบคุณเขาไปเช่นไร รักของเราจะสอนให้ฉันได้เรียนรู้ ภายในใจมันรักมากแต่หัวใจก็มาสวนทางช่วยกันหน่อยไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป โอ้ ช่วยเป็นคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที โอ้โห ขอบคุณแฟนคลับแอมมากที่ช่วยโบกนะครับ โบกป้ายโบกป้ายนะเอาช่วยกัน ไม่เคยมีใครเข้ามา ร้องดังก็ร้องเลยเอาหนึ่งสองสาม ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเป็นคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอ สักที เย้ขอบคุณมากครับ นะฮะ